ไหมนะ มันจะครบเองไหม แป๊บเดียวนะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวสุดประทับใจที่มีการแชร์ต่อๆกันไปใน Facebook นะคะ เป็นเรื่องราวของไต่กงเรือวัยรุ่นรายหนึ่งค่ะ ที่ได้เข้าช่วยเหลือลูกโลมาติดอวนของชาวประมงค่ะ โดยได้รับการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากแม่โลมา ติดตามรายละเอียดกันในมีดีรายวันค่ะนี่คือเหตุการณ์ของไต่กงเรือท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะ ที่ได้เข้าช่วยเหลือลูกโลมาตัวน้อยกลางอ่าวขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นคลิปวิดีโอ ที่มีผู้ใช้ Facebook ในชื่อมนัสคงนุ่น ขณะที่ได้มีการเผยแพร่ไปในสื่อโซเชียลค่ะได้มีเด็กชายคนหนึ่งนะคะที่เป็นไตเรือท่องเที่ยวชมโลมาในอ่าวขนอม ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว ได้โพสต์เผยแพร่คลิปวิดีโอในการช่วยเหลือลูกโลมากลางทะเลขนอมท่ามกลางผู้ที่สนใจชมแล้วก็แชร์ต่อกันไปเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นค่ะมีผู้เชี่ยวชาญทะเลไทยอย่างดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนิเวศทะเลไทยได้แชร์ออกไปพร้อมทั้งแสดงความชื่นชมทัศนคติการช่วยชีวิตโลมาของเด็กชายในคลิปซึ่งน้องเนี่ยนะคะมีรูปร่างอ้วนท้วนแต่สามารถว่ายน้ำในทะเลได้อย่างคล่องแคล่วค่ะแล้วก็ยังพูดจากับโลมาน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนปลอบประโลมเพื่อจะให้โลมาน้อยผ่อนคลายความเครียดจากการติดอวนดักปลาของชาวประมงด้วย ส่วนข้อมูลที่ผู้ใช้ Facebook ในชื่อมนัสคงนุ่นได้บรรยายภาพไว้นะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณอ่าวตะเล็ดอำเภอขนอมน้องตะก็คือเด็กผู้ชายที่ช่วยเหลือโลมาน้อยในภาพนี้ละค่ะน้องตะเป็นเด็กที่แสนจะน่ารักนะคะขับเรือชมโลมาบังเอิญหันไปเห็นแม่โลมากระโดดโชว์ค่ะก็ขับเรือเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พบว่ามีลูกโลมาติดอวนลอยอยู่คาดว่าเป็นการส่งสัญญาณเพื่อให้เข้าไปช่วยเหลือเพราะแม่โลมากระโดดสูงมากน้องตะได้กระโดดลงไปช่วยชีวิตโลมาตัวน้อยที่ติดอวนอยู่ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณมนัสนะคะเจ้าของ Facebook ผู้เผยแพร่ภาพดังกล่าวก็บอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้หน่อยเดียวนะคะแน่นอนว่าอาจจะมีโลมาเกยตื้นที่อ่าวขนอมก็ได้ค่ะอาจจะช่วยเหลือกันไม่ทันนะคะเขาก็เลยชื่นชมน้องตะว่าเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกในการช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับน้องตะหรือว่าชายหนุ่มในภาพที่กระโดดลงไปช่วยโลมาตัวนี้นะคะชื่อจริงก็คือนายวายุนวลกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะเป็นไต่กงเรือวัยรุ่นเปิดใจถึงการช่วยเหลือครั้งนี้โดยไม่ลังเลเลยน้องบอกว่าได้นำเรือออกไปบันทึกภาพโลมาเพื่อเอามาประชาสัมพันธ์ในเพจเพื่อการท่องเที่ยวได้มีผู้ที่บันทึกภาพไว้ก็คือนางสาวอาทิตยาสุดที่ช่วยอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นเพื่อนสนิทค่ะขณะที่กำลังออกไปตระเวนแล้วก็ขับกลับเข้ามาสังเกตเห็นว่าโลมากระโดดสูงผิดปกติก็นำเรือเข้าไปใกล้พบลูกโลมาอยู่ข้างๆอวนจับปลา เมื่อเข้าไปในระยะใกล้นะคะก็พบว่าลูกโลมาติดอวนจึงตัดสินใจลงไปช่วยเหลือทันทียอมรับว่าไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเนื่องจากการช่วยโลมานั้นต้องการให้โลมาเนี่ยมีชีวิตรอดเนื่องจากโลมาเองก็เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับอ่าวขนอมมานานนะคะก็อยากจะเป็นการอนุรักษ์โลมาให้อยู่คู่กับนักท่องเที่ยวตลอดไปด้วยขณะที่นางสาวอาทิตยาสุทธิช่วยผู้ที่บันทึกคลิปนี้บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจบันทึกไว้นั้นเนื่องจากต้องการให้เป็นหลักฐานเห็นว่าหากโลมาจะตายนั้นก็มีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะโดยเฉพาะทางด้านของกรมประมงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถจะนำไปเป็นหลักฐานได้ค่ะแล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนขนอมแต่ว่าครั้งนี้นะคะถือว่าได้อยู่ใกล้กับโลมามากที่สุดในชีวิตทีเดียวค่ะ
ไม่ฟื้นนะลูก ฮานูเลยแม่เฝ้า ฮานูเลยลูก แกออกแล้วค่ะแกแล้ว เฮ้ย
คือเมื่อวานผม ตั้งใจจะไป เก็บภาพเพื่อจะมาลงเพจเพื่อว่าจะโปรโมทการท่องเที่ยววันนี้ครับ ซึ่งก็บังเอิญว่าขับเรือไป แล้วก็ ถ่ายรูปไปเรื่อยถ่ายรูปไปเรื่อยแล้วก็ตอนกลับ ถือเห็นว่าเป็นปลาโลมาตัวที่พูครับมันโดด
ครับ
มันกระโดดสูง แล้วก็ผมก็ว่าเออได้เจอโลมาแล้ววันนี้แต่ทีนี้ผมก็วิ่งเรือเข้าไป
ครับ
พอวิ่งไปถึงผมก็เห็นว่ามันจะมีตัวเล็กครับตัวที่ผมเข้าไปช่วยมันจะอยู่ข้างอ้วนอยู่
ครับ
แต่ผมมาทีแรกคิดว่ามันเป็นลูกของโลมาคือมันจะเล่นน้ำปกติแต่พอผมเข้าไปถึงมันตอนนั้นมันกำลังติดอ้วนอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจก็คือกระโดดลงไปครับซึ่งกับไป ลากมาที่เรือเพื่อจะมาแก้อ้วนให้มันครับ
อืมครับครับ
ถึงกับล่างอย่างนั้นก็ผมก็แก้อยู่พักนึงแหละแล้วก็ พอว่ามันรุดเสร็จผมก็เอาเรือตามไปอีกเพื่อว่าจะไปดูว่ามันจะไปนอกน้ำเรือได้หรือไม่ครับ
อืม
ซึ่งก็ตามไปดูแต่ก็มันก็ไม่มี อาการที่ว่าจะไปนอกน้ำมันก็เลยไปกับแม่มันครับ
อ๋อครับ
ก็เลยผมก็เลยวิ่งเรือกลับ
ครับครับซึ่งเรามีความรู้สึกยังไงเมื่อเราได้ช่วยไปแล้วครับตอนนี้
ตอนนั้นผม ตอนนี้ผมลงผมไม่ได้ดูซึกอะไรกับตัวยังไงต้องช่วยมันให้รอดได้ได้ครับเพราะว่าโลมามันอยู่คู่กับน้อมมา
อืมครับ ครับ
มานานเลยครับเพราะว่าเราก็หากินกับโลมาอยู่
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ท้ายก็คือว่ามันเป็น หนึ่งหลักฐานที่สำคัญถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นถ้าพุทธโลมาแบบว่าเกิดเกิดตายหรือว่าเกิดนอกนาไหมคะก็คือว่าอย่างน้อยๆมันจะเป็นหลักฐานสำคัญในการที่ว่าถ้าสมมติว่าเออกลุ่มประมงเขาลงมามามาเช็คอะไรแบบนี้คะมันไม่ได้ตายในมือเราแต่มันตายมันอาจจะตายหรือมันจะร้อนมันก็อยู่กับการที่เราได้บันทึกคลิปนั้นไว้ค่ะมันเป็นความประทับใจหนึ่งที่ว่านุ้ยได้เจอกับตัวโลมาแบบอยู่กายนุ้ยหมากอะแบบแต่นุ้ยก็ไม่ได้โดนนะเพราะว่า เพราะว่าการที่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมัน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 ทำตัวไม่ถูกจริงๆอะค่ะ
ครับผมครับโอเคครับ
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด